โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องหมูอี TV และวันนี้ คืออยู่ในเกม FC Mobile นั่นเองนะครับวันนี้ผมมาทำอะไรอย่างที่เมื่อวานถ้าใครได้ดูคลิปผมก็จะรู้นะฮะคือวันนี้ผมจะมาเปิดไอ TOP 50นี่แหละนั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดนะครับ เนาะ ก็มาดูแล้วกันว่าผมจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะฮะ มา จัดไปครับ ช่วยผมเลือกหน่อยนะระหว่าง อานายยูเซแล้วก็ นาซานะครับผมจะเอาใครดีนี่ครับ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้เปิดครับ เปิดไปก่อนไม่ใช่โอ้โห เอาใครผมก็ต้องเอาตัว71นะฮะ มาเขาเรียกว่า ล้างเกลือกันก่อนนะครับ TOP 50 TOP 500ก็มีนะ นี่นะครับ ไป อะไรวะ อ๋อแต้มผมไม่พอ <laughs> แต้มไม่พอแต้มไม่พอแป๊บนึงนะครับ ลืมต้องแลกก่อน แลกอันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ ใช้ตัว93แต่ผมไม่มีไงขอซื้อก่อนแล้วกัน สักครู่นะครับผมลืมไหมว่าแต้มผม ไม่พอนี่หว่า นะครับ เอา93แพงจังอะ โอ้ราคาเอาเรื่องเหมือนนะ ไม่เป็นไร ซื้อเลย ซื้อเลยตัวไหน ทำไมแพงจังอะตัวนี้ได้อยู่ฮะ สัก7 ล้านอันนี้ไหวอันนี้ไหว อันนี้ไหว สักครู่นะครับผมลืมไปผมนึกว่าแต้มผม แลกแล้วนี่หว่าเมื่อเช้า ไปแลกแต้มก่อน เสียเวลานิดนึงนะทุกคน ไป แลกกันเดียวก็พอแล้วเนาะ ไปครับ อ๋อได้มา100เลยนะ เหลือๆเขาเรียกว่าเหลือๆมา ยูเซนาซา R9 101ช้าจังอะ นะครับ 6,000 แต้ม ที่ผม คิดว่าจะไม่เก็บนะทีแรกมาลุ้น
OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า 5 ปี ช่องทางการให้บริการ Website OverTopup หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ID @over_topup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
โอ้โห คุณเห็นหรือเปล่าไอ้หนู แป๊บนึง โอ้โหใครดีอะทีเนี้ย CM คือเมสซี่ร่างเนี้ยเราตัดทิ้งได้เลย เวีย99 99ปอตโลเดอะบอย ไปเดี๋ยวไปดูราคากันก่อนครับ เฮ้ย อันนี้ก็ถือว่าแค่นี้ผมถือว่าโอเคนะสำหรับผม แป๊บนึง VR 99ครับ มา 99มีใครบ้าง The Boy นะตะกี้ เมสซี่ เดี๋ยว ปอตโลค่อยไปดูทีหลังแล้วกัน The Boy ไอ้เหี้ยอย่างถูกเลย ถูกยังอ่ะ The Boy ไม่เป็นไรครับแต่เมสซี่ จบไหม ผมว่าแม่งจบที่เมสซี่ครับ เมสซี่เลยจบ อ่ะเดี๋ยวขอดูบอตโลก่อน บอตโลโอ้โหเมสซี่ครับ หวานเจี๊ยบ เรียบด่วน ไป <laughs> ผมอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเมสซี่ร่างนี้ดีนะ ร่างนี้ครับ เมสซี่นี่วนเวียนอยู่กับผมเยอะนะ โอ้โห เอาจัดครับไปฮะ โอ้โหมาว่ะ รับครับ มาครับอาร์เจนตินา The King เมสซี่ไมอามี่ โอเค ถือว่าได้ดีอยู่นะ เอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะไว้เจอกันคลิปวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ